ฟรีปั๊มนะครับ พัดลมหน้าเครื่องรีโว ไม่รู้ว่าคันอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ รถคันนี้ 30,000 กิโล ความร้อนขึ้นในขณะที่เริ่มออกตัว ใหม่กริบเลย แต่มันลื่นไปแล้ว ฟรีปั๊ม ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นเพราะอะไร30,000 โล ดีนะครับที่ใส่เซฟสแกนเอาไว้ ดูความร้อน ดู ความผิดปกติของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ผมว่าพังแน่นอน เพราะความร้อนมันจะไม่โชว์ นอกจากถ้ามันขึ้นเกิน เกณฑ์นี้ถ้าเกินไปแล้ว คือเกิน100ไปแล้ว พังแน่นอน เซฟสแกนช่วยได้ ช่วยชีวิตเอาไว้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรื้อดูกัน รื้อแล้วนะครับ รื้อฟรีปั๊มนะครับ หรือพัดลมหน้าเครื่องออกมาแล้ว 30,000 กิโล ความร้อนขึ้นได้ยังไง งงใจจริงๆ ไม่รู้ว่า คันอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอปัญหา ขี่เรื่อยๆครับ ความร้อนขึ้น100เลย เดี๋ยวมารื้อกันนะครับ เอาน้ำยาฟรีปั๊มใส่ ใหม่กิ๊บพัดลม ไม่น่า ลองสังเกตรถตัวเองบ้างนะครับ เปิดฝาโปร่งมาครับ แล้วก็มือหมุนใบพัด ถ้ามันลื่น ถ้ามันไม่หนืดมือครับ มาแก้ไขได้เลยนะครับ ถ้าไม่แก้ไขเรื่องใหญ่แน่ครับ ขอจับ ว้าบสีเหลือง ถือว่าน้อยมากเลยนะ เนาะ
อืม
มันหายไปไหนหมดอ่ะ น้ำยาฟรีปั๊มแทบไม่มีเลย เป็นที่ฉงนใจมาก มันเป็นเพราะอะไรวะ
มันไม่หนืด
เติมไปก่อนก็รู้ ยอมหึ่งดีกว่าพัง ไปดูยี่ห้อหน่อยดิ โตโยต้า หมุนตัวเปล่าไหม รู้สึกมือไหม
ต้องให้มันแฝงออกข้าง
รู้สึกได้ปะ
มันเนืดขึ้นมา
เติมไปประมาณกี่ซีซีแล้วอ่ะ อีกนิดดีกว่า เติมเยอะหึงอีกทีทีนี้หนักเลย
เดี๋ยวตัวนี้มันเลย เบรกที กลัวกบทั้งหมดก่อน
ยอมหึงไว้ดีกว่าพัง หึงหนักมากผมก็ไม่สนครับผมรื้อทิ้งเลยผมใส่พัดลมไฟฟ้า จบ อันนี้เข้าโปรแกรม flushing แล้วนะครับ Exchange นะครับ Low Pressure สีน้ำมันก็จะเปลี่ยนเป็น ใหม่แทบใหม่ 30,000 โลก็มีโอกาสที่จะสกปรกได้นะครับ ศูนย์แนะนำให้ถ่าย 40,000 กิโลนะครับแต่ผมว่ามันนานไปผมก็เลยจับถ่าย 30,000 เลยนะครับ ถ่ายครั้งนี้เป็นวิธีการถ่ายแบบชนิดวนนะครับ เอาของเก่าออก 5 ลิตรเอาของใหม่เข้าไป 5 ลิตร แต่ถ้ารถเก่าที่ไม่เคยถ่ายเลยใจแนะนำให้ถ่ายทั้งระบบนะครับทั้งหมด 12 ลิตร โอเคนะครับครบ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องความร้อนกัน อีกรอบ ว่ามันจะหายไหม
เกมเลี้ยงนกไว้เหรอ
นะครับหลังจากที่เราไปทำการเปลี่ยน flushing น้ำมันเกียร์เสร็จปุ๊บแล้วก็เติมน้ำยาฟรีปั๊มเข้าไป ก็ ดีขึ้นนะครับความร้อนในช่วงขณะที่เรา จอด หรือขับ ช่วงแรกๆยังไม่ถึง100เนี่ยครับ จากเดิมมันขึ้น90กว่าครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่80 85นะครับ เป็นอุณหภูมิที่รับได้นะครับปกติ แต่ตอนแรกนี่มันขึ้นเกือบ100เลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆนะครับน้ำยาฟรีปั๊มของ Toyota revo มัน น้อยครับพัดลมมันฟรีทิ้งเยอะมากเลย มันก็เลยอาจจะทำให้ ความร้อนสูง นะครับแล้วยิ่งช่วงเวลานี้นะครับอากาศมันร้อนจัดด้วยนะครับก็มีผลเยอะ แล้วอีกอย่างคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับอัตโนมัติ6 สปีดนะครับ ถ้าเราใช้เกียร์ D ขี่ทางยาวๆความร้อนอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ก็ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเราตบมานะครับเป็น S5 นะครับ ความร้อนของน้ำมันเกียร์ก็ไม่ถึง100นะครับแต่ถ้าใช้ D ยาวๆเลยใช้เกียร์ D คือเกียร์6ของมันนะครับ ความเร็ว120นี่อุณหภูมิ ความร้อนของเกียร์ขึ้น110เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ต้องแลกเอานะครับเพราะว่าเราอยากได้6เกียร์ เพื่อให้รอบเครื่องยนต์น้อยแต่ความเร็วไปนะครับได้ ประหยัดน้ำมัน แต่เราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษามันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่อง Tune by phan Channel นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับรถนะครับ ปรึกษาได้นะครับ โอเคนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Tune by phan Channel ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ